พเนทําน bon ja, no. mm. mm. no. no mm. ั่งดิเอาลังะฮักเคยจะแตกอะนูะเซิงเลยอืมอืมันต้ในโดมตรงเนี้ยน่ะตแงเออมอ้้าจารตพเนทับ เออ่แตักชิพันผ้าพันอืมิันวฮะวล้วก็จ่าน่ะโอ้เรียบร้อยตะน้ำทองอะนนี้น้องกลาไวะกลาไอีน้อเกระแมเกลือแล้วลองขับน้อยเต่หมวยย นุกัสักบนอลอนพกคำต็เดอีมตะข้าแก้วเนเียวข้าจะยุดตึงนเละเคยเสีย่อปุโอ้ยงเฮ้ยได้หนอได้หนอโอ้กลอกหนอแล้วไอุ้ดท้เล็บแก Số vật tập bước ướt lơ À ta đưa tóc ca bắt nằm thường Nó đẹp bắt nọ cái gì Nào Khang những mấy Cái nó may chọn nó vài dài Anh rồi ลองลองอืมน uhm. ีคิงแววไปเลอาบอลเดอพันไดเอ้ส่วนนู้นที่หนักอืมส่วนแกง

ក្លាយយកទៀតកុំកគគៀតដល់មានបឹងទូមានໄວដនអូអាហ្នឹងពីហិមិនជុំជុំស្គើតមွားក្រុងក្រកញ៉េមានណែអក៏បាញ់ក្រកដែរ เพนหน้าเพนหน้าเพนห้า <cycles> พ <and shaking himself> ่นห้าพน้าพน้าป้าหมวกเขาสวนพี่น้องเอ้อเนหน้าเพนหน้าเพน้าพนหน้า bưng bưng ngọ khẩu xuân khảo khẩu thang đá ô ô ơi tớp bên tớp

เฮ้ยเห้ยเ้ยเ้ยโอโ้ลองประโดษนัตสนียนผลเฮ้ยเฮ้ยจัดการพื่นาจัดการเฮ้ยเห้ยเฮ้ย เฮ็ดหั่วอยู่กันยังขนะเข่าเนาะเฮ้ยโอ้ยเจ็บแอลบบดน,นี้โอ้ตายมีแต่กล่มเลยบบดน,นี้เฮ้ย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  เพนดาเฮ้ยเพนดาเพนดาโอ,โอ้ไปทางไล่ะบบนี่โอ้เมย์เมย์เพนดาเพนดา ไฮมาไลกับบ hey, ุไลบาทนี่โอ้เฮ้ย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 โอ้โหข้าวต่างไลยโอ้ยเมยเมยเฮ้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 ยกับโบออกเนาะเฮ้ย กาแฟเรากองเป็นกองเฮ้ยเตายมากอะไรยังเป็นสัตบ่ใหคือง่ที่เป็นอย่างโอ้โห វើងពីពីរូវជាសាស់នៅរើ្រើងពីពីព្ល់ទៅរើម